สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเตนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่าน ทำการล้างรอบแรกมาแล้วนะครับ แต่ล้างแค่รอบแรกเองแค่นั้นเนี่ยเป็นสภาพแบบนี้นะครับท่านก็สวยงามเอาการอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับนะดูนะครับยังเห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับท่าน เราเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน สำหรับ ยู เอ็ม ซี แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นอย่างผมและพี่ๆเพื่อนน้องๆหลายท่านเหลือเกินครับมันคงไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่านถ้าจะไปหาซื้อตอนนี้หาตอนนี้คงลำบากแรงมากแล้วนะครับท่านยกเว้นจะไปรับซื้อเขาที่นักสะสมมืออาชีพนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวโพนิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีทองสีเงินนั่นแหละครับท่านโอ้ยผมจะจะมั่วเลยนะเนี่ยหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านลองล้างมารอบหนึ่งครับมันก็เป็นสภาพสภาพแบบนี้ครับท่านแต่ยังไม่ออกเท่าไหร่ครับ ยังต่ำมันต้องสามถึงสี่รอบครับมันถึงจะเห็นชัดเจนเลยว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้านะครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูดิครับคมชัดเจ๋วไหมก็สวยงามเอาการนะครับนี่นี่ครับคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านแต่ยังไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งล้างมาแค่รอบเดียวแค่นั้นเองนะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหสุดยอดไม่เบานะครับนี่ดูสิครับ ผมชัดเจ๋วทีเดียวครับก็สลับขอบเฟืองสลับเรียบนี่นะครับท่าน ก็มีรอยบุรอยบี้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นครับเห็นไหม ก็มีมีอยู่จุดนี้ครับที่จะจุดใหญ่กว่าพื้นนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ส่วนมากแล้วอยู่ที่ขอบเหลี่ยมนี้นะครับท่านดูครับสังเกตดูดีนะครับนี่ไหมสวยงามจริงครับ นี่ครับโอเคมากครับสวยงามครับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ นี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิว สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทางจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่โอ้โหเยอะมากๆแล้วครับปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่านย้ำอีกทีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน โอ้โหเยอะมากครับร้อย เจ็ดสิบเก้ากว่าล้านกว่าๆเลยครับท่าน ในระดับ ยู ซี นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน เพราะว่าผลิตเยอะมากครับท่านห้าสิบบาทผมคิดว่าก็หรูนะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แหละครับตรงกับที่เหรียญละยี่สิบถึง ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ